ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves และในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในคลิปเหตุผลที่เราควรจะสุ่มหาตัวละคร Changli คลิปนี้บอกได้เลยว่ามีแต่การอวยตัวละครตัวนี้ล้วนๆเลยนะครับ ถ้าใครจะมาหาสาระเลยเนี่ยน่าจะไม่มีในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างทำไมเราต้องสุ่มหาตัวละครอย่าง Changli กันด้วย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็นเกม Wuthering Waves Black Clover Mobile Honkai Star Rail Zenless Zone Zero และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Elasticshop ปลอดภัยการันตีไม่มี refund อย่างแน่นอน พอร้านเปิดมา 4 ปี แล้วก็จดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Elasticshop หรือว่าเพจ Elasticshop สำรองตามรูปที่ขึ้นให้ดูได้เลย หรือว่าจะ add Line Elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันต่อเนี่ยล่าสุดจากเซิร์ฟ beta 1.2 นะครับตัวละคร Changli ก็ได้รับ buff ใหม่แล้วนะ และผมก็คิดว่านี่น่าจะเป็น buff สุดท้ายแล้วแหละครับผม buff แรกที่ตัวละครตัวนี้ได้รับเนี่ยก็จะเป็นการลดพลังงานในการเก็บ ulti ให้ตัน จากตอนแรกเราต้องเก็บพลังงานให้ครบ 150 หน่วยก่อนเราถึงจะสามารถทำการกด ulti ได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราต้องเก็บพลังงานเพียงแค่ 125 หน่วยแล้วก็สามารถใช้ ulti ได้แล้วนะ ก็ลดลงไปถึง 25 หน่วยเลย ส่วนอีก buff หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น buff อาวุธประจำตัวของตัวละครตัวนี้นะครับ จากปกติเวลาที่เราเก็บ stack Searing เต็ม 14 stack เนี่ย มันจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 10 วินะครับ มันก็จะทำการ reset stack แต่ว่าทางเกมเนี่ยก็ได้มีการ buff เพิ่มนะครับผมจาก 10 วิจะเพิ่มมาเป็น 12 วิ ก็จะช่วยเราเนี่ยอยู่ในโหมด stack เต็มได้นานขึ้นถึง 2 วิเลยสำหรับตัวละคร Changli เนี่ยก่อนจะเริ่ม patch 1.1 ก่อนจะมีตัวอย่างของตัวละครอย่าง Changli แล้วก็ท่านเจ้าเมืองเข้ามา ผมได้เคยเปิดโหวตเอาไว้แล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนั้นหลายๆคนเนี่ยเลือกโหวตเจ้าเมืองกันมากกว่านะ แต่ถ้ามาเปิดโหวตในเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าตัวละคร Changli น่าจะกินขาดอย่างแน่นอน หลายๆคนน่าจะโดนตัวละคร Changli เนี่ยตกจากทั้งเนื้อเรื่องจากทั้ง gameplay นะ เช่นเดียวกันกับเจ้าของช่องนี้นะครับที่ตัวละครก็ยังไม่เข้าแต่ว่าผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละคร Changli ไปถึง 4 คลิปด้วยกัน ทีนี้เราก็มาดูกันที่เหตุผลแรกที่เราควรสุ่มหาตัวละครอย่าง Changli กันเหตุผลแรกก็คือตัวละคร Changli เนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่สามารถเปลี่ยนโมเดลได้อย่างถาวร และก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้แค่โมเดลเดียวด้วย คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ ตัวละครนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนโมเดลตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่นท่านเจ้าเมืองที่เป็นตัวละครระดับ limited เหมือนกัน เวลาที่เราไปทำการโจมตีกด skill ไปสักพักเนี่ยท่านเจ้าเมืองก็จะเข้าสู่โหมดเซียนหรือว่าโหมดที่มีเขามังกรขึ้นมานะ ซึ่งโหมดนี้จะอยู่ได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นโหมดที่น่ารักมากๆเลย ซึ่งมันก็น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเอาโมเดลนี้เนี่ยมาเดินโลกได้อย่างถาวรนะ หรือว่าจะเป็นตัวละครอย่างโลเวอร์ธาตุมืดของเราเหมือนกันนะครับที่เวลาเราไปสู้ไปกด skill เนี่ยมันก็จะมีปีกสีดำงอกออกมาด้วย ซึ่งถ้าปีกตรงนี้เนี่ยมันอยู่ถาวรมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเหตุผลทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้กับตัวละคร Changli เพราะเจ๊ Changli ของเราเนี่ยถ้านับร่างที่ไม่มี stack ด้วย ตัวละครตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนโมเดลได้ถึง 5 รูปแบบด้วยกัน โมเดลแรกก็จะเป็นร่างแรกของอาเจนะ ส่วนโมเดลที่2เนี่ยก็จะเป็นโมเดลตอนที่เรามี1 stack ก็จะมีไฟดับเครื่องชนขึ้นมาตรงหน้าผาก ส่วนโมเดลที่3เนี่ยก็จะเป็นตอนที่เรามี stack อยู่2 stack นะครับซึ่งโมเดลนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะเพราะมันจะมีเอฟเฟกต์ไฟไหม้นะครับผมขึ้นมาที่ชุดตัวละครนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดูดีสุดๆเลยสำหรับในร่างที่ 3 อันนี้ ส่วนร่างที่4เนี่ยก็จะเป็นตอนที่เรามี3 stack นะครับซึ่งร่างนี้ก็จะเป็นร่างที่ไฟเนี่ยได้เผาเสื้อคลุมของเราไปเป็นที่เรียบร้อย ก็บอกได้เลยว่าถ้าเราร่างนี้ไปเดิน world ไปเดินโลกเนี่ยน่าจะแสบตาอย่างแน่นอนนะเพราะหลังอาเจ๊โคตรจะขาวเลยและร่างสุดท้ายตอนที่เรามี4 stack นะครับซึ่งร่างนี้อาเจ๊เนี่ยก็จะเอาผ้าปิดตามาใส่ด้วยนะให้อารมณ์เป็นแนว assassin นักฆ่าดีเหลือเกินทีนี้มาดูเหตุผลข้อที่ 2 กันนั่นก็คือตัวละคร Changli เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ 2 ภายในเกมที่สามารถเปลี่ยน cutscene ulti ได้ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นของนายพลจีหยานนะครับที่จะมีการกดใช้
The moment at hand,
ulti 2 รูปแบบ แบบแรกนั่นก็คือการ ulti แบบปกตินะครับผมไม่มีอะไรจะเป็นการแปลงร่างเข้าสู่โหมดมังกรตาม
this very moment, is the best of all.
ปกตินะส่วน ulti อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ท่านนายพลนะครับผมมีหลอด wave นะครับอย่างน้อย 1 หลอด ท่านนายพลจะทำการโยนมังกรลงมาจากฟ้านะครับนี่ก็จะเป็น cutscene 2แบบของตัวละครท่านนายพลนะแต่ว่าตัวละครจีหยานเนี่ยจะมี cutscene ulti ได้สูงสุดถึง 4 รูปแบบด้วยกัน แต่ถ้าจะเอาแบบให้เห็นเด่นชัดที่สุดเนี่ยก็จะเป็น ulti ตอนที่เรามีผ้าปิดตากับไม่มีผ้าปิดตานะ นี่จะเป็น cutscene ulti ที่เด่นที่สุดแล้วนะครับยิ่งตอนมีผ้าปิดตาเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันตอนที่ไฟเนี่ยค่อยๆเผาผ้าปิดตาออกไปตอนที่เรา ulti อีกด้วยทีนี้มาดูเหตุผลข้อที่ 3 กัน นั่นก็คือตัวละครทรงเจ๊ในเกมนี้มันหายากนั่นเองนะ ถ้าเราลองเปิดแกลเลอรี่ในเกมแล้วก็ลองไล่ดูตัวละครดูนะครับผมว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีตัวละครทรงเจ๊กี่ตัว ถ้าเรานับดูจริงๆเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้น เริ่มจาก4ดาวก็จะเป็นตัวละครอย่างเต๋าฉีนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคุณหมอไปจือนะ ส่วน 5 ดาวเนี่ยก็จะนับได้เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น นั่นก็คือตัวละครอย่างยิลินแล้วก็ตัวละครอย่าง Changli นี่ก็จะเห็นได้ว่าตัวละคร 5 ดาวที่มาเป็นทรงเจเนี่ยมาเป็นตัวละครระดับ limited ทั้ง 2 ตัวเลยนะ เพราะงั้นถ้าเราพลาดไปแล้วนะครับผมเราก็จะพลาดไปเลย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีการนำเอาตัวละครจากตู้ limited นะครับผมมา return อีกทีตอนไหนนะ น่าจะนานเลยนะครับพวกเกนชินก็รู้สึกว่า patch 2จุดเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้ถึงจะมีการ rerun ตัวละครนะเพราะถ้าอยากได้ก็จัดเลยนะครับตัวละครทรงเจเนี่ยมันหายากมากๆ ยิ่งตอนนี้มีข้อมูลหลุดของ patch 1.3 มาแล้วด้วยนะครับผมว่าน่าจะไม่มีตัวละครทรงเจมา นั่นก็หมายความว่าถ้าเราพลาดตัวละคร Changli เนี่ย patch 1.2 ก็ไม่มีทรงเจอยู่แล้วนะครับจะเป็นสาวแว่นกับไซบอร์กส่วน patch 1.3 เนี่ยก็จะเป็นโมเดลวัยรุ่นนะครับผมไก่ตัวละครหนึ่งที่น่าจะมาเป็นตัวละครอย่างสกานะวันถ้าเราต้องการที่จะได้รับตัวละครทรงเจก็น่าจะรอนานเลยถ้าเราพลาดตัวละครอย่าง Changli ไป เหตุผลข้อต่อไปนั่นก็คือดาบประจำตัวของตัวละครตัวนี้เนี่ยทำมาได้สวยงามออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับตัวดาบเป็นสีแดงนะ ด้ามจับเป็นสีขาวแล้วก็ตรงปลายด้ามจับเนี่ยจะมีออร่าไฟออกมาแบบนี้ด้วย และตอนนำไปเล่นจริงนะครับตัวดาบจะมี 2 โมเดลด้วยกันนะโมเดลแรกก็จะเป็นดาบที่เก็บอยู่ในฝักแล้วนะครับผม
Perish in flame.
ส่วนอีกโมเดลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโมเดลตอนที่ดาบออกมาจากฝักเป็นสีแดงแบบเมื่อกี้เลยนะ และผลข้อที่ 5 นั่นก็คือตัวละคร Changli เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เรื่องมากด้านการจัดทีมด้วยสำหรับการจัดทีมให้ตัวละคร Changli เนี่ยในตำแหน่ง support sup healer นะครับให้เราเลือกมาได้ 1 ตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเวลีน่าหรือจะเป็นตัวละครอย่างไปจีก็ได้ ส่วนทางด้านตำแหน่ง sup DPS หรือว่าตำแหน่งไฮบริดนะครับบอกได้เลยว่าหลากหลายมากๆนะ ถ้าจะเอาให้แรงที่สุดเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวละครอย่างเต๋าฉีมาก็ได้ หรือจะใส่เป็นตัวละครอย่างพี่แว่นผมแดงก็ได้เหมือนกัน ใส่เป็นตัวละครอย่างสารหัวในการเอามาช่วยทำลายเกาะก็ได้ หรือเราจะมาเล่นแบบเป็น2 DPS ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะตัวละคร Changli เขาจะมี buff หลังจากใช้ skill outro แล้ว buff ulti แรงแล้วก็ buff damage โบนัสไฟ ตัวละครแรกที่สามารถนำมาเล่นด้วยได้เนี่ยก็จะเป็นท่านเจ้าเมืองนะ เพราะท่านเจ้าเมืองใช้เวลาในสนามไม่นานด้วย อีกตัวละครหนึ่งที่เหมาะมากๆเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างน้องเอ็นคอหรือจะเป็นตัวละครอย่างน้องชิเซียตัวแจกฟรีก็ได้ตัวนี้ถ้าเราเลือกมาใช้เนี่ยเราจะได้ใช้ครบทุก buff outro ของตัวละคร Changli เลย ไม่ว่าจะเป็น buff ในการเพิ่ม damage ไฟและก็ buff ในการเพิ่มให้ ulti แรงขึ้น ถ้าจะพูดกันในเกมนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่ไม่กี่ตัวละครเท่านั้นที่ตัวละคร Changli ไม่สามารถจัดทีมร่วมด้วยได้ ตัวแรกก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างจีหยานนะครับ เพราะเป็นตัวละครที่ต้องการให้ทุกตัวเนี่ยโยน buff มาให้เขานะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้จ่าย damage ที่รุนแรงที่สุด หรือตัวละครอย่างลินหยานนะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้เวลาในการ on field ค่อนข้างนานนะครับก็เลยอาจจะไม่เหมาะกับตัวละคร Changli แต่ว่าที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเกาชโลยิลินหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถนำมาเล่นกับตัวละคร Changli ได้หมดเลย เพราะงั้นตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรกับมือใหม่พอสมควรนะ เอาแค่ Changli คู่กับตัวละครเวลิน่าและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะใส่อะไรมาก็ได้นะครับเล่นได้หมดเลยนะ ทีนี้ก่อนจบคลิปไปถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อยากเปิดหาตัวละคร Changli อยากเล่นตัวละคร Changli กันแล้วใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำการเก็บดอกไม้ของตัวละครตัวนี้กัน ในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละคร เพราะตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาไม่ถึง1อาทิตย์แล้วนะครับที่ตัวละครตัวนี้จะเข้ามา ซึ่งตำแหน่งของดอกไม้เนี่ยก็จะอยู่ที่เกาะใหม่เลยนะครับ และมันก็จะอยู่ในโซนแรกด้วยนะให้เราวับมาที่ตรงนี้ จุดแรกที่เราจะสามารถเก็บดอกไม้ได้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่โซนนี้เลยนะครับ จะมี 2 ต้นด้วยกันต้นแรกก็จะอยู่ต้นนี้นะทำการเก็บขึ้นมาได้เลย ส่วนอีกต้นหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่มีผีเสื้ออยู่นะ ก็เก็บมาได้เลยครับ จุดต่อไปเราทำการ warp กลับมาที่ warp เดิมตรงนี้นะ รอบนี้เราทำการวิ่งไปที่ด้านหน้านะครับ ของอัพเนี่ยก็จะอยู่หลังแคมป์โจรตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรก จุดที่ 2 ก็จะอยู่ตรงน้ำตกตรงนี้นะครับ และที่สุดท้ายก็จะอยู่ตรงโขดหินตรงนี้นะ ใกล้ๆกับมอนเลย ทีนี้เราไปดูกันที่ตำแหน่งสุดท้ายกันนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังหน้าผาตรงนี้นะ จะอยู่ริมทะเล ให้เราทำการปีนหน้าผาขึ้นไปนะครับ ในส่วนของริมหน้าผาเนี่ยมันจะมี 3 ต้นด้วยกันนะครับผม ต้นแรกก็อยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนี้เลยนะ ต้นต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ และต้นสุดท้ายก็จะอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นบอสในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละคร Changli นะครับผม Changli จะใช้เป็นบอสตัวเก่านะ นั่นก็คือ Inferno Rider นะครับสำหรับ ID ใครที่สามารถอัพเลเวลตัวละครขึ้นได้เพียงแค่เลเวล 80 เนี่ยก็แนะนำว่าให้ฟาร์มอันนี้รอไว้ที่ 30 อันนะ ส่วนถ้าใครที่เลเวลขึ้น 60 ไปแล้วสามารถอัพตัวละครขึ้น 90 ได้แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ฟาร์มไว้ที่ 46 อันไปเลยนะ เพราะว่าการอัพขึ้นเลเวล 90 เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด 46 อันด้วยกัน ส่วนดันที่ไว้อัพเลเวลอาวุธแล้วก็เอาไว้อัพเลเวลสกิลเนี่ยก็จะอยู่ตรงดันใกล้ๆกับบอสที่เราฟาร์มเลยนะครับผมก็จะเป็นดันนี้นะ ช่วงนี้มี drop คูณ 2 ด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครที่ขาดที่อัพสกิลที่อัพอาวุธเนี่ยฟาร์มอันนี้เสร็จแล้วค่อยมาทำการฟาร์มบอสต่อก็ได้สำหรับคลิปในการมาอวยตัวละครอย่าง Changli ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นคลิปที่ไม่ได้มีสาระอะไรแค่ผมอยากจะมาป้ายยาตัวละครตัวนี้ ให้ทุกคนสุ่มหามาเล่นกันนะ เพราะหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะกี่ patch นะครับถึงจะมีตัวละครทรงเจเข้ามาอีกทีหนึ่งคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ